ดูแต่ละคนตึงๆทั้งนั้น
วันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรดี ขอตัวคอนเทนต์
เนี่ย
ตัวคอนเทนต์
เทนพอไหม
ระดับออกก่อนยังไงนะ
อ่า
งงว่า
ตัวคอนเทนต์
Chopaeng
ฮะ
แปลงคอนเทนต์พอไหมตัวกู
ตาบอดตาบอดตัวคอนเทนต์
เทนพอ
งง
ตาบอดตัวคอนเทนต์
เฮ้ยตาของเรา
ไม่
Chopaeng คอนเทนต์พอไหมนี่ตัวนี้
อุ๊ยเราเล่นตัวสตันสองตัวเพื่อให้ hunter ใช้ตัวทองได้อยู่ แคมแคม
ใครจะเอาลุกอุ้ย
ได้
ก็เราไม่ใช่ลูกคุณหนู
เธอเป็นลูกคุณหนู
เจอแปลง
เธอเป็นหลานคุณนาย
โอ้ยอย่าค่ะเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า
อุ้ย ต่อ
โอ้ยยังไงก็ตัดช่วงเนี้ย
<laughs> อุ๊ยเกอิชา
ตัวอะไร
อยากแอบร้องเพลงเทเลอร์ให้ติดลิขสิทธิ์เล่น
มาทำไม ทำไมเกิดที่เดิมเหมือนตาที่แล้วเลยวะแล้วแบบเดินเจอคนแรกอีกละ เขาไม่เห็นหรอก เขาไม่เห็นก็บ้าแล้ว
ฮัลโหล
อุ๊ย
ฮัลโหลฮัลโหลมา
อุ๊ยเราไม่เห็นจริงงง
โลมาโลมา
ๆจริงๆมันเดินหาตาบอดอยู่หรือเปล่า
บอกก่อนนะ
เออ
บอกก่อนนะถ้าเกิดเรากดสมุดถึงห้าสิบมันจะแจ้งเตือนปิ้ง เติมแจ้งเตือนปุ๊บแล้วก็มาทาริเทเลมาหาโลมา
งงพูดอะไรอะ หาฮันไม่เจออะฮันอยู่ไหนอะไม่ใช่มาเซอร์ไพรส์อยู่ข้างหลัง
นี่นี่นี่
อ๋อ
ไม่โดนไล่เงียบไปเนาะ
โดไล่โอเคคือโดไล่ก็ไม่พูดงง
เออ
คือบอกแล้ว
อืม
บอกว่า
บอกหลายรอบบอก บอกว่าฮันอยู่ใกล้ๆคือฮัน
งงบอก
บอกว่าโอ้
เปียก
บอกตอนไหน
ยเยอะเกินใจอีมาจ้า
มีใครได้ยินบ้างมีใครได้ยินบ้างเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
เออเห็นปะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้
จริง
แอปจริงๆ
ไม่ได้
ขอโทษ
แอปจริงๆแอปจริง
ไม่ตัดหรือเปล่าทำไมตัดหรือเปล่า
ไม่ตัดเสียงรบกวนหรือเปล่า
เนี่ยตัดออก
เออ
ๆ จะว่าตะวันเสียงเหมือนแมลงหวี่แมลงวันเหรอคะทำไมทำอย่างนี้
ไม่ใช
ตอนไม่มีเสี่ยงเลย
สงสารตะวันจริงๆโดน Chopaeng ทำร้าย
งง คือ
ตัวของแฟน
โอ้ยแฟนใครทำไมจูเก่งจัง
อ๋อแฟนเราเอง
ครับ Chopaeng ครับ Chopaeng
<laughs> งงชมปุ๊บล้มเลยคือ
คือพูดทำไมชมทำไม
แอปจริงๆแอปจริงๆ
โอ้ย
จริง
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ติดอะไรไม่รู้ว่า
เดี๋ยวจะมาแอบมองหน้าอยู่ตรงไหนน่ะ
ไม่ต้องแอบก็ได้ดูเลย
ดึงเลย
ๆว้าว
ไปเครื่อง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 
โดนด้วยสองร้อยเมตร
เอ้ายังไม่เห็น
เดี๋ยวดึงเองเดี๋ยวดึงเอง
ดูเลยก็ได้
แล้วคือไม่เฝ้าด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวมองหน้า
โอ้
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
เรื่องตรงนี้อย่างเยอะเลย
ฉี่เครื่องให้หน่อยค่ะ
มึง
โอ้ ตกเก่งมากนะคะช่วย
แล้วคือเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เครื่องแปดสิบก็แบบว่า
ตัวทองนะระวัง
โอเค
ไปตามเครื่องกูมีกระดาษอยู่
เปิดเครื่องใหม่เลยก็ได้เปิดเครื่องใหม่เลยมันโซนเครื่อง
ตอนนี้ได้แปดสิบแล้วนี่
ก็นี่ไงก็เดี๋ยว
ไม่รู้อ๋อมีกระดาษโอเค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 
นกแกงป้านกแกงป้า
พุ่งได้เปล่าพุ่งได้เปล่า ทำไมมันมองหน้าได้ไกลขนาดนี้เลยวะ
เตรียมเครื่องแล้วเครื่องเตรียมแล้ว
งงเครื่องนี้ยังไม่ได้จุดเลย
เตรียมแล้วเพราะว่ามีกระดาษ
แล้วทำไมไม่คีย์คีย์ออกไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเครดิตดี เติมไว น่าเชื่อถือและขอแนะนำ Top Up Shop ร้านเติมเกม Identity ไฟว์ ซึ่งทางร้านจะมีระบบเติม สอง แบบนะคะ นั่นก็คือเติมแล้วได้กระดุมเลย และแบบ Pre-order ค่ะ ซึ่ง Pre-order นะคะก็จะรอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ แต่ราคาจะถูกกว่าแบบเติมกระดุมเข้าทันทีแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระดุมมาดองคุ้มๆและไม่รีบใช้นะคะ แบบว่าเราเปิดตัวที่ชอบกันอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแบบว่าอยากได้กระดุมเยอะๆราคาถูกๆก็สามารถเติมแบบ Pre-order ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอหากใครไปเติมกับทางร้านนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องลิง Chopaeng ของเราเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดอีกนะคะ จะหาแบบนี้ได้ที่ไหนอีก หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ร้านนี้ดีมีโปรมากมายให้เลือกอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ สามารถไปกดเข้าได้เลย
ซ้ำหน่อยใกล้แล้ว
รู้ว่ามันจะเสร็จแล้ว
ฉันไปแล้วนะบ๊ายบายไปรับตัวแล้ว
โอเค โอเค โอเค
เตรียมแล้วที่บอกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะมีมีกระดาษ
ฉัดฉัดฉัดตาบอดข้ามไม้เมื่อกี้ตัดออกให้ด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวตัดให้
ยอกแมวทัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ออกหนึ่งได้ออกหนึ่งได้
มึงต้องเลือกแล้วล่ะว่ามึงจะเอาใครก่อน
โลมาหลุดเออ โลมาหลุดนะเนี่ย ออกออกสองได้ออกสองได้
เราเอาออกสามเท่านั้นค่ะเราเอาออกสามเท่านั้น
โลมาอย่าเพิ่งออกนะโลมาอย่าเพิ่งออกนะ
โลมาอย่าเพิ่งข้ามออกนะ
เฮ้ย Chopaeng มา Chopaeng มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลาก่อนลาก่อน
ไม่แล้วแบบเกมกระตุกด้วยอ่ะเมื่อกี้กู สวัสดีค่ะพี่ๆเราคือน้ำหอมที่สวยที่สุดในคฤหาสน์แห่งนี้
ขอบคุณที่บอกค่ะ
งง จะมีใครเทียบเราได้ก่อนถามแค่นี้แหละ
ไม่ดีทากวาแล้วกัน
อื่นได้เหรอ
งง คือตบกันไหม แค่นั้นแหละ
เออตบกันไหมตบกันไหมตบกันเลยตบกันเลยอย่าฆ่าคนชนะ
โอ้ยตัดออกค่ะ ตัดออกตรงนี้ตัดออกตรงนี้ตัดออก
งงมาก
อันไม่เมื่อกี้คือพักชมโฆษณาไงไว้เกิด station first
เกิดเกิดค่ะครับมันหมุนไม่ได้
เตสามเกเตสาม
โอเคค่ะ อุ๊ย ใจเต้นค่ะ ตัวอะไรกันนะ
Hello, everybody.
อีทากวาอีทากวา
โอ้ยน้องดิว
อีทากวา
ฮาตาริเซต อิทา
แล้วกูก็เล่นอีทากวา
น้องดิวน้องดิวเล่นน้องดิวเล่นทีไรทีไรแล้วก็ไม่เปิดไปอีกแล้วนะ
<laughs>
ห้องมีห้องมีเต็นท์ห้องมีเต็นท์ห้องมีเต็นท์
อีทากวาตัวนั้น ฉันเห็นมันทุ่มฉัน
คือบนอะไร
ทน วันหนึ่งวันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง นี่คือสิทธิ์เข้ายังอันเนี้ย
งง
<laughs>
ตลกอ่ะ
ว้าย ขอบคุณที่ตีค่ะ พี่โรเซ่ นี่นะคะ สเต็ปน้ำหอมอดีต ที เอส เล่นแบบนี้
น้ำหอมทีเอคือกดน้ำหอมไม่โดนปะคะ
งงกดโดนแล้วค่ะ
เกิดโดนแต่หันไม่ตีไง
ตีค่ะ <laughs> คือ
อะไรน้ำหอมนะคือมันกดแล้วก็ไม่ตี
คือฮันเตอร์บีบให้เราใช้อันนี้ให้หมดแน่เลยอะ
ใช่ใช้ใช้ไปเถอะมันไม่ตีหรอก
ว้ายแล้วใส่นกทำไม
อาตาลีคือ
โอ๊ย ยังไม่ได้ขอนกเลย โอ้ยเลตตี้คอแบบใดเนี่ย ดูน้ำหอมเสียแล้วโอ้
ตีคอแบบใด
กำลังจะได้น้ำหอมสามขวดเลยอ่ะ ใช่สิ
ทำไมฮาตาลีไม่ไอเนี่ยไม่เก็บนกไว้อ่ะ
ตอนนี้แบบกูไม่ผิด
บอกเลยว่าขิดหมู
Yeah, I
บอกเลยว่าขิดหมู บอกเลยว่าขิดหมู อุ้ยเราใช้ไม้ไวมาก แล้วเราก็จะขิดไว
ตายตายแล้วไม่ professional ไม่มีความเป็น professional เลย
นี
มันเล่นเสี่ย
นี่ นี
เครื่องครบ่แล้วเครื่องครบแล้วเครื่องครบแล้ว
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันทุ่มฉันเนี่ยทน
โอ้ยเล่นผิดดีไหมหรือไม่เล่นดี
เล่นไปเลย
วันหนึ่งมันฝนไหลลง
โอ้
เขาไม่บิงเขาไม่อะไรเลยอ่ะน่าจะตัวทองนะเนี่ย
มีคนเปิดไมค์นี่คือไม่ได้เล่นไง
เออเคยเปิดไม่ได้เล่น
ไม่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 แต่ว่า
ยูริโร
เปิดไม่ไม่เล่น
ตอน
เซ่ สั่งเลยคะ
เคยบอกไหมมีคุณโลมามีคุณเปิดไม่ได้เล่น
แต่ว่าตอนพับไม้เขาก็ไม่ไม่ใช่พับไม้ตอนข้ามไม้เขาก็ไม่ว้าย
แถมคนแถมคน้โนแกนก็เป็นหัก
โอ ช่วยด้วยมันหมดหมดทุกร้านแล้วอีดอก
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เออ คุณคุณตะวันไปซับเลยคุณตะวันไปซับเลย
โอ๊ย
Chopaeng คือ
ของมันขาดแคลนตลาดเหรอ
แมงมุมลายตัวนั้นฉัน
โอ๊ยคลั่งอีกแล้ว
<laughs> ชนหน่อยค่ะ
ไม่ได้ ที่เราไม่ค่อยเนี่ยไม่เข้าตู้อ่ะ
งง โอ้ยมันมีตู้ให้เข้า อุ๊ยอุ๊ยฮันปิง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  เออ ตีลังกาลงอย่างสวย
ชอบ
หนึ่งร้อย
แมงมุมลายตัวนั้น
สองคนคนละห้าสิบหรอลง
ก็สงสัยก็คิดอยู่ว่าจะเล่นดีไหม
คืออีกนิดคือลิขสิทธิ์เข้าจริง
ไม่โอ้ยก็คือไปรอประตูสิมาทำไมเนี่ย
แต่ก่อนตัวบะ
ไปเลย โอเค ไม่มีที่เล่นเหมือนเดิม
ร้อยห้าแปด
เปิด
เอ้ย
คูณสาม
ไปไหน
ว้ายปิง
คือแทนที่จะไปรอประ
ว้ายปิง ปิง
คือแทนที่จะไปรอประตู
โอ้ยหนูปิงค่ะพี่พี่ อุ้ยใครอยู่ station four อะระวังนะ
อุ้ยดอกคือสี่คือสี่เล่มหกร้อยสี่สิบเอ็ดตลกอะไม่มีตังค์แล้ว
อันนี้สี่
Station four be careful bro
มาช่วยหน่อยดี
อ่า
จัดการหน่อยเนี่ย
Station Four กำลังเปิดให้อยู่เอาเปิดไม่ได้แล้ว
ออกไปเลยวิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมไป หรือไม่ก็
ไปไปไป
รอ แต่ว่าฮันไม่ใช้อะไรเลยนะ อาจจะ tele
สรุปเงินคิดเท่าไหร่ห้าร้อยจริงเหรอ
อุ้ยอุ้ยฮัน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 ไปทางเต็นท์ฮันไปทางเต็นท์ฮันไปทางเต็นท์ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออคนคนรีบช่วยพอรีบช่วยพอรีบช่วย
โอ๊ยไม่ไม่ไม่ฮันไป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  ถ้าไม่ออก
ถ้าสี่ยังไม่ไปแต่แม่
ถ้าไม่ออกสามนะ